กว่าฝนแรง นี่ท่านผู้ชม น้ำท่วมหนักเลยที่สงขลามาสงขลาแล้วตอนนี้ ตอนแรกไปยะลามาจะนะตอนนี้มาสงขลาแล้ว โอ้โห แสดงว่าประเทศเรานี่นะมีการเขาเรียกว่าอะไรกาลีบ้านกาลีเมืองป่ะมีตัวกาลกินีป่ะ โอ้ นะครับตอนภาคเหนือก็ท่วม มาภาคใต้อีกโอ้ท่วมเหนือสุดใต้สุด เหลือยกเว้นภาคกลางนี่ไม่ท่วม รอดมาได้ นะ แต่ปีนี้ก็รอดมาได้แต่ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าต้องลุ้นทุกปี นะครับต้องลุ้นทุกปีอะน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ต้องลุ้นกันทุกปีนี่ดีนะลุงตู่แกไปทำเจ้าพระยาอะไรไอ้ที่ ตัดเจ้าพระยาสองไว้ไอ้ที่ตรงเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ตรงบางบานอ่ะ นะไปทำแม่น้ำเจ้าพระยา